เป็นไง
မင်္ဂလာပါ
มิงกะลาบา วันนี้
လာပါ
ผมพาพระเอก บ่าวทองนะมาเที่ยว ริมทะเลพามาเที่ยวที่ทะเลบ้านกาหลง สมุทรสาคร พม่าเขาเรียกอะไรเนี่ยทะเล
เป็นเลย
ปินเล ปินเล
ใช่
อ๋อ ปินเล ภาษาพม่าเรียกปินเลภาษาไทยเรียกทะเล มันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะ <laughs> ปินเลกับทะเล
เป็นเลย
ใช่ไหม
ใช่
ปินเลกับทะเลไม่ต่างกันเลยแล้วสะพานเนี่ยพม่าเรียกอะไร
ฮะ
เนี่ยสะพานเนี่ยเขาเรียกอะไรสะพาน
สะพานตะดา
ฮะ
ตะดา
ตะดา
ใช่
สะพาน แล้วถ้าเกิดสาวสวยเขาเรียกอะไรสาวสวย
โชเด
ชอแด <laughs> อ๋อนน สาวๆอยู่นนนะบอกชอแด ภาษาพม่าเรียกชอแดนะเดี๋ยวจะจำไว้ ว่าเขาเรียกอะไร เนี่ยถ้าเกิด ชายหาดอย่างเงี้ยริมทะเลอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไร
เนี่ย ตรงนี้อ่ะ
ใช่
น้ำ
น้ำ
น้ำสเก็ตบอร์ด
สเก็ตโบ น้ำทะเลเนี่ย
ทะเลน้ำทะเล
น้ำทะเลสเก็ต
เป็นเลยี
ปินลาเย
เป็นเลยี
ถ้าเกิดเป็นชายหาดอ่ะ
ใช่
ชายหาดก็ปินลาเย
เป็นเลยี
อ๋อ ไปเดินนู่น ไปเดินดู นู่นดีกว่า วันนี้ก็เดินทางมาที่สมุทรสาครนะครับก็เลยพากันมาเดินเที่ยวหน่อย ไม่ค่อยได้มาบ่อยสักเท่าไหร่หรอกแต่ก็มาทีไรก็ไม่พลาดที่จะทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับที่บ้านกาหลงสมุทรสาคร จะพาไปดูสะพานสายรุ้งทางโน้น จะถ่ายรูปไหมเดี๋ยวถ่ายให้
ถ่ายเร็ว
นะได้
ผมไม่เห็นเลย
เดินเลาะไปทางนู้น เลาะไปทางนู้น
ไม่รู้เหรอ
ใช่สะพาน เป็นป่าชายเลนไง เนี่ยจะเป็นเรือประมง
โอ้
ใช่ เรือที่เขาออกทะเลอะ เรือเล็ก จะเข้ามานี่เขาจะมาลงตามร่องน้ำ
ในป่าเร็ว
ใช่ เนี่ยถ้าเกิดที่โน่นเขาเรียกอะไรนะ เนี่ยเรือเนี่ย
เนี่ย หลี
ฮะ
หลีหลีสัตหลี
สเล
ใช่
อย่างเงี้ย
เนี่ยสัตหลี
อ๋อ สเล ปลาเล็กๆเยอะ
เละ
ใช่
ๆมีใหญ่นะ
สเล สเลนี่คือ
ใช่ครับ
เรือ
เรีย
เล
สัตหลี
เล
ใช่
สเล
ใช่
เรือหาปลา
เนี่ยสัตหลี
เนี่ยสเลใช่ไหมสเล นี่มันน้ำมันกำลังจะขึ้นนะเนี่ยเห็นปะ มันกำลังดันขึ้นตอนนี้มันลงมีปลาด้วย อย่างเงี้ยปลานี่เขาเรียกอะไร
นี่
ฮะ
ไม่กุ้งเหรอ
อันนี้กุ้ง
โอ้นี่ปลาอะไรอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เลย
ปลาตีนเนี่ย
ปลาเตีย
ภาษาไทย <laughs>
<laughs> โอ้
เนี่ยเวลานั้นมันก็เข้าตามรู <laughs> ใช่
ใช่
มันก็วิ่งไปตามซอก
นี่
เห็นไหม
กินได้ปะ
กินไม่ได้นะ
กินไม่ได้เลยนะในป่าเนี่ย
ไม่มีใครกินหรอกมั้ง
นี่อันตรายนะ มีป่าเล็กๆออกหมดเลย
ใช่
ใช่
กินได้ปลานะ
กินได้ไหมครับ
ได้
กินได้อยู่นะ เขาเรียกปลาตีน
ใช่อันนี้เขาเรียกปลาพวด
ปลาอะไร
อ๋อก็
ฮะ
เขาเรียกปลาพวด
ปลาพวดอ๋อมันไม่ใช่ปลาตีนใช่ไหม
ใช่ปลาตีนตัวใหญ่
อ๋อคนละอย่างกัน
อย่าง
อ๋ออันนี้กินได้อยู่
ใช่
อ๋อ
กินได้ลองเลย
แต่ปลาจังก็กินได้โอ้
กินได้
ปลากิ
<laughs>
ลองเลย
นกัน
บอกกินได้ลงรูเลย <laughs> ผมครับ ปลาพวดปลาพวด
โอ้มีเรื่องนะ
ชาวบ้านพื้นที่เขาบอกปลาพวดนะกินได้
โอ้ ปากพวก ปากพวกปากพวก
ใช่ นี่มีร้านอาหารด้วยร้านตำริมเล ตรงนี้เขาเรียกพื้นที่
พี่ถ่ายรูป
อนุรักษ์ป่าชายเลน ฮะ โอเคไป
พี่ถ่ายอ่ะ
ไม่เป็นไร ตอนนี้เราเข้าสู่พื้นที่อนุรักษ์ป่าชายเลนบ้านกาหลง ก็ยังร่มรื่นเหมือนเดิมขนาดแดดร้อนๆนะเนี่ยใช่ไหมเข้ามาในร่มรื่นเนี่ย
ลงอย่างเงี้ย
ใช่ลม เดินเข้ามาลมเย็นสบาย น่าพักผ่อน จริงมันมีปูขึ้นมาเยอะอยู่นะ ใช่ปู นี่ไงต่อ อย่างดีมันแดดไม่แรงเท่าไหร่ <laughs> แดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่โอเคอยู่ น้ำกำลังขึ้นเลย
อ่ะถ่ายรูปไว้
ดู
อืม
ลมเย็น
เราเย็นเราเย็นแล้ว
เย็นสบาย
สบายแล้ว กินอะไรอยู่เหรอ <laughs> กินอะไรใครแล้ว อ่ะเอาเลย หนึ่ง
ได้ไหม
สอง สาม หนึ่งสอง สามไป
มาเดี๋ยวแชร์ให้ บรรยากาศดีสุดยอด
อืมอืม
แดดไม่ร้อนโอ้นักท่องเที่ยวก็กำลังมา เห็นไหม กำลังวิ่งมาเลยทองวิ่งตาม
อืม
<laughs> เนี่ยน้ำกำลังดันขึ้นเห็นปะ น้ำกำลังดันขึ้นมา
น้ำมาแล้ว
ใช่ นกก็รอกิน พอน้ำขึ้นมามันก็จะพวกที่อยู่ในรูก็จะขึ้นมาเข้าใจปะเห็นไหม
ครับ
นกมันก็จะรอเห็นปะ น้ำไหลลงรูพวกที่อยู่ในรูก็จะขึ้นมาปลาก็จะคอยกินนะ
นี่ที่นี่คือบ้านกะโหลกใช่
บ้านกาหลง
บ้านกะโหลก
ชายเขาเรียกชายทะเลบ้านกาหลงมันเป็นพื้นที่อนุรักษ์ป่าชายเลน เนี่ยเขาเรียกป่าชายเลนเนี่ยเป็นต้นโกงกางเนี่ยป่าชายเลน บ้านกาหลง บรรยากาศก็สุดยอด
นะครับถ่ายเร็ว
แล้วนกอยู่
ๆก็
ขึ้นมาจากรู ทางโน้นต่อ มันจะเดินถ่ายถ่ายถ่ายล่วง
มี
ลงซอกไม้ที่มันหัก
คงยืดๆไหวป่ะไม่ไหวแล้วนะ
ฮะ ไหนนะ
นี่อยู่นี่
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
เราก็ ไม่เยอะเท่าไหร่ มันผมว่ามันก็เริ่มผุพัง แต่เขาดูแลตลอดแหละเขาเปลี่ยนไม้ไปบ้างแล้วเนี่ยมันผุ แล้วก็มีนี่ไงห่วงยางนี่ไงเห็นไหม
โอ
แบบเวลาคนตกน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยก็ลอยน้ำได้
้
เอามาไว้ไปให้คนที่ว่า ตกน้ำอย่างเงี้ย
ไม้ได้มีตะปูสูนี่
ใช่ อันนี้มันก้อนอะไรวะ หรือเป็นฟองไอ้นั่น
อืมใช่
เนี่ยฟองอะไรเนี่ย เยอะนะ ฟองน้ำ
โอ้ นี่
ปลา
ปลา เยอะๆนะ
เขาบอกปลาอะไรนะปลาพวดหรือปลาพวด
เนี่ย เออตรงนี้แหละ
<laughs> ใช่
อ๋อ
ปลาพวดปลาพวด หอยนางรม วันนี้ไม่เห็นมีปูขึ้นมาเลยวะปกติปูขึ้นมาเยอะนะ
ดี เพอยู่นี่สบายนะ
ใช่
<laughs> สองตัว
<laughs> เนี่ยที่พม่าเขาเรียกอะไรเนี่ย ไม้โกงกลางเนี่ย
ติดเปลี่ยน
ฮะ
ติดเปลี่ยน
ติเป
ติดเปลี่ยน
ติเป
ติดเปลี่ยน
อ๋อ
ชื่อเราไม่รู้เรื่องเลย
ชื่อไม่รู้
เออชื่อไม่รู้
อ๋อแต่ว่าป่าเรียกติเป ป่าไม้อย่างเงี้ย
ป่าไม้เหรอ
ใช่เนี่ยป่าอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไร
เนี่ย
ใช่
ติดเปลี่ยน
ติเป
ใช่
ติเป
ติดเปลี่ยนติดเปลี่ยน
อ๋อ
โอ้มีแพรเนี่ยสองคนสบายแล้วนะ
อืม อืม
โอ้ เยอะๆเลย
นนตัวใหญ่เลยนะ
อยู่ไหน
นั่นนน
เอ้ย นี่ป่า
เขาบอกปลาพวด แต่เราเรียกปลาตีนปลาตีนแต่คนพื้นที่เรียกปลาพวด
เออ ใช่ นุ่มไม่กินแล้วนะ
ไม่กินไม่กิน ถ้ากินชาวบ้านคงมาเก็บไปแล้ว
<laughs>
<laughs> เข้าใจป่ะ
ใช่
ถ้ามันกินใช่ไหม
ใช่
ชาวบ้านคงเก็บไปแล้วถ้ากินได้อะ มันเป็น เหมือนกับว่า
เนี่ยพี่นี่อยู่เยอะๆเลย
ใช่มันเป็น เขาเรียกอะไรอะสัญลักษณ์ของป่าชายเลนเลยต้องมีเขาอะไรอย่างเงี้ยต้องมี
ใหญ่แล้ว
หรือว่าเขาอนุรักษ์ไว้ <laughs> กินได้แต่เขาอนุรักษ์ไว้ ให้คนดูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
พื้นที่อนุรักษ์ใช่ไหม เอาไว้ให้คนดู สุดยอดเลยบรรยากาศ
นี่ใหญ่แล้ว
ฮะ
นี่ใหญ่ๆแล้ว
ปลา ปลาอะไร
กินได้เลย
ก็บอกกินได้
กินไม่ได้เลย
แต่เรา ไม่รู้ แต่จริงๆปูมันจะเยอะนะวันนี้ไม่เห็นมีปู
ใช่
ปูตัวสีฟ้าตัวนี้ จะขึ้นมาเต็มเลย วันนี้ไม่เห็น
เป็นเลย
ปินเลใช่ไหม
เป็นเลย
นี่เขาเรียกปินเล วันนี้ก็เดินทางมากับบ่าวทอง สองคน มาปีนแล
เป็นเลย
<laughs> ถ้าเกิดเราบอกมาเที่ยวอ่ะมาเที่ยวปีนแล
ลาเป็นเลย
ลาปีนแล ลาปีนแล มาปีนมาทะเล ใช่ไหม ลาปีนเลมาทะเล เนี่ยเยอะเนี่ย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 
ใช่เยอะๆ
เนี่ยเนี่ย เห็นไหม
เนี่ยลูกพี่
ใช่
เฮ้ย
มันจะอยู่ตามงี้แหละ
ใช่ดิ
บรรยากาศลมโชย
นี่ ใหญ่แล้ว
ๆนี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เมื่อก่อนมันเป็นสะพานนะแต่มันทรุดลงเห็นไหม หักลง
ใช่
ของน้ำ ตรงนี้เยอะ ในนั้นนะเยอะนู่นนะ สมบูรณ์ไงตรงไหนที่มันแบบมีน้ำแบบสมบูรณ์สมบูรณ์มันไหลอย่างเงี้ยมันจะขึ้นไป
ใช่ใช่ นี่กินได้เลยหมดเลยแล้วนะ
ใช่
กินไม่ได้เลยไม่หมดเลยนะ
ใช่ใช่น่าจะกินไม่ได้มากกว่า
อืม กินได้เลยหมดแล้วหมดแล้ว
อืมใช่ หมดแล้วที่เดินมีสะพานนู่นแหละ สะพานสายลุง โอเคเดี๋ยวน้าโอจะปิดคลิปไว้ที่สะพานสายลุงนะป่าชายเลน บ้านกาหลง
ပန်ကလုံးပန်ကလုံး
บ้านกาหลง
ပန်ကလုံးကိုလာဖို့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်
<laughs> เชิญชวนหน่อยเชิญชวนให้เพื่อนมาหน่อยบอกเลยนะ
ပန်ကလုံးလာဖို့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်လို့လာခဲ့ကြပါ
<laughs> แปลด้วย แปลด้วยแปลว่า
ဖယ် ရဲစော်ရဲလာခဲ့ပါလို့
<laughs> แปลด้วยแปลด้วย อันนี้ไม่รู้แล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ